เพื่อนเห็นได้ไงวะ
ไม่โปรมองทะลุไหมเนี่ย เฮ้ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันวะ
เฮ้ย
เพื่อนเห็นได้ไงวะ
เฮ้ย
ไม่น่าใช่โปรหรอกถ้าโปรน่าจะแบบหัวแตกไปแล้ว
แต่เมื่อกี้เพื่อนยิงหัวนะ เนาะเพื่อนยิงหัวเนาะแต่หูมีคนดู9 คนผู้พูดกันอะไรยัง
อืม
โอ้โหโหดขนาด
พี่ว่าเพื่อนแม่นแปลกๆกำลังดูอยู่
ทำไมอะ
ไม่หรอก
มองเห็นได้ไงอะเนาะขนาดต้นไม้บังนะเนี่ย
เออ
เฮ้ยโคตรงงอะ
เราของอื่นเด้อ โวการมัด นามีตัวเพื่อน แรก โหดว่ะตัวเนี้ย
เปล่า
โอ้สวย โอ้คือสโคปกระโดดยิงเนี่ยรั่วสัตว์โอ้
อ๋อ
โอ้ แม่งน็อกตลอดไอ้เหี้ย นี่ทอกยาวเนี่ยเด็กนี่เนี่ย โอ้หัวรัวๆ สวย โอ้โหลากหัวเจ็บ ชื่ออะไรวะตาต้น หัวแตก สวย
พูดเอาเรื่องเลยเบอร์หนึ่งอ่ะโอ้โหฝึกหน่อย เบอร์หนึ่งโคตรโหดเลยเบอร์หนึ่งโคตรโหดเลยจบตานี้ขอเล่นด้วยนะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจบตานี้ขอเล่นด้วยนะ โอ้โหได้
แต่ไปดิมึงอ่ะเออ
โคตรโหดเลย
เพื่อนเบอร์หนึ่งทำไมเล่นโหดจัง
เออไอ้เบอร์หนึ่งให้มันได้อย่างนี้ดิ
โหดว่ะเฮียโหดว่ะ
ไอ้ยตึงนะตึงนะอย่าไปว่ามันตึงมันตึงอยู่
เออ
เอสเอสเอส
แตกหมดตีในนี่ ต้องให้ได้อย่างนี้ดิ
ทำบางเราจะบวกเลย
เพื่อนจะเป็นแล้วโอ้
เฮ้ย
เหมือนโปร
เอาหมดเลย
เหมือนโปรเลยเนาะ
ไอ้เปิดโปรปะเนี่ย
โคตรคมอ่ะ
เอสปะเนี่ยเอสทีมปะเนี่ย
โอ้ย กูกระโดดยิงโดนหัว คมจัดอ่ะแคนอายุโอเคปะเนี่ย
มาแล้วเดี๋ยววะ ตายแล้ว
เย้สเต็ปยิงหัวว่ะ
โอเคตายแล้ว
เย้เอาว่ะ โคตรเอาอ่ะ มาแล้วลูกซองซัดกับอื้อหือ
สอง
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า สวยน้อง อย่าวิ่งเลยเชื่อพี่ สวยอีกตัวนึง สวย
เพื่อนเก็บหมดแล้ว
เฮ้ยสวย
โอ้โหโคตรโหด
โอ้
ทำไปได้ไงวะ
อือหือ
ฟุกอะเนี่ยฟุกปะดี
โอ้โหโคตรโหดอ่ะ อือหืออือหือแกโอ้โห
เออแปลกจริงวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย SVD โอ้ย
สวย
อย่างป๊อตอะ
โอ้โหโคตรเก่ง ยอมรับยอมรับเลย
แอดเพื่อนได้ไหมอะ <laughs>
เอาแล้ว โดนลุมแล้วน่ะ โดนลุมไหมเนี่ย
โอ้ย อย่างโหดอะ เล่นคอมปะเนี่ย น่าจะคอมเนาะ เร็วอย่างเงี้ย
โอ้โหโคตรโหดเลย ลากหัวอะ
อย่าออกไปเพื่อน
แข่งนี่แหละ
<laughs>
จากเราตก
เออว่ะ
ตายยัง
แล้วมันชนะมาชุบ
เออ
ย้ายมา ออกมา
เพื่อนเพื่อนเจ็บแล้วตัวมา
มา สวย
เบิร์ดยัง
เต็มใจ บ้านเอาเรื่องแล้วน้อยตายวะ จากปากลังเข้าแล้ว
เดี๋ยวจะขึ้นไปชาร์จเอง
แข่งหลังเข้าอีกอะ
เย็ดเย่
เท่ เฮ้ยขึ้นพอดี
เอ้ยสลับกัน
เพื่อนอยู่มา
ว่ะ เย็ดเท่
สวย
เป็นคนเอ็มซีอีก
เอาเรื่อง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เบิ้งเบิ้งสเต็ปนี่
เฮ้ยข้างบนข้างบน มันขึ้นบนตัวหนึ่ง
โอ้ยมัน คือได้เปรียบเฮาวะ ลังรั่วลังรั่ว
เบิร์ดไอวอลนะเพื่อน
ไอ้ตัวมันไอ้ตัว
ซ้ายขวา
เท่เอาหัวเท่
นี่
ว่า
บอกแล้ว ของแท้